เคยสงสัยหรือไม่ว่ากีฬาโปรดที่เราชอบนั้นถูกคิดค้นขึ้นมาบนโลกนานกี่ปีแล้ว กีฬาชนิดไหนกันแน่ที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ และกีฬาชนิดนั้นยังนิยมเล่นอยู่หรือเปล่าในโลกสมัยใหม่ ก่อนจะไปเจาะลึกกับ 10 กีฬาเก่าแก่ที่สุดในโลก เราควรรู้ว่ากีฬาที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษยชาตินั้น ส่วนใหญ่วิวัฒนาการมาจากกิจกรรม และอุปกรณ์ที่ใช้เพื่อความอยู่รอดของมนุษย์ในยุคแรก แถมกิจกรรมเหล่านี้ยังพัฒนาขึ้นพร้อมกันในส่วนต่างๆของโลก ทำให้ยากต่อการติดตามที่มาของกีฬาเหล่านี้ แต่สิ่งเดียวที่แน่นอนคือกีฬามักพัฒนาจากการเคลื่อนไหวตามธรรมชาติของมนุษย์ ทำให้กีฬาโบราณอายุนับหมื่นปีเหล่านี้ยังคงมีการฝึกฝนอยู่ทั่วโลกในปัจจุบัน กลายเป็นจุดเริ่มต้นของกีฬาส่วนใหญ่ที่ยังนิยมเล่นกันอยู่ถึงทุกวันนี้ 10. ฟุตบอลหรือซ็อกเกอร์ กีฬาประเภทฟุตบอลมีการเล่นมาตั้งแต่ช่วง 200-300 ปีก่อนคริสต์ศักราช ตามข้อมูลจาก FIFA พบว่าในยุคกลาง ชาวยุโรปมีเกมกีฬามากมายที่เกี่ยวข้องกับบอล หลายเกมถูกเล่นทั่วไป และบางเกมก็ค่อนข้างคล้ายกับฟุตบอล เช่นเกมที่เรียกว่าม็อบฟุตบอล ก็มีการเล่นในอังกฤษช่วงศตวรรษที่ 10 ซึ่งไม่มีการจำกัดจำนวนผู้เล่นรวม กีฬาประเภทฟุตบอลนิยมเล่นกันทั่วยุโรปโดยเฉพาะอังกฤษ กลายเป็นจุดเริ่มต้นของกฎและสูตรการเล่นยุคใหม่ที่มีการสอนในโรงเรียนที่อังกฤษอย่างจริงจัง อีกข้อมูลที่น่าสนใจคือเชฟฟิลด์ FC เป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพที่เก่าแก่ที่สุด ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี 1867 และหลังจากนั้นไม่นานก็มีการแนะนำกฎสมัยใหม่เกี่ยวกับฟุตบอล และการแข่งขันฟุตบอลระดับมืออาชีพครั้งแรก ซึ่งตอนนี้รู้จักกันในชื่อ FA Cup 9. พุ่งหลาว เป็นกีฬาน่าสนใจซึ่งยังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในโอลิมปิกสมัยใหม่ กีฬาพุ่งหลาวเป็นกีฬาประเภทลู่และลานที่มีอายุย้อนไปถึงยุคโอลิมปิกโบราณเมื่อ 708 ปีก่อนคริสต์ศักราช คาดว่าเยอรมันและสวีเดนเป็นผู้นำที่นิยมเล่นกีฬาพุ่งหลาว ก่อนจะขยายมายังฟินแลนด์ ความนิยมระดับชาติทำให้ไม่น่าแปลกใจที่เหรียญรางวัลกีฬาพุ่งหลาวกว่า 50% ในโอลิมปิกสมัยใหม่ ตกเป็นของนักกีฬาจากประเทศแถบสแกนดิเนเวีย เช่นเดนมาร์ก สวีเดน ฟินแลนด์ และนอร์เวย์ จากการวัดระยะทางในการขว้างหลาวไปที่เป้าหมายช่วงปี 1890 มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่น เช่น มีการวิ่งไปข้างหน้าก่อนการขว้าง แทนที่จะขว้างโดยการยืนนิ่ง รวมถึงมีการเปิดให้ผู้หญิงเล่นพุ่งหลาวในโอลิมปิกปี 1932 8. โปโล โปโลเป็นเกมประเภททีมที่เล่นบนม้า ตัวเกมเหมือนกับฮอกกี้ แต่ต่างกันที่การเล่นบนหลังม้า ผู้เล่นทั้งสองทีมจะต้องพยายามทำคะแนนให้เหนือกว่ากัน โดยจะต้องตีลูกบอลไม้ขนาดเล็กเข้าประตูให้ได้ ต้นกำเนิดโปโลมีอายุย้อนไปถึงช่วงรุ่งเรืองของอาณาจักรเปอร์เซียในเอเชียกลาง เชื่อกันว่าจักรพรรดิเปอร์เซียเคยเรียนขี่ม้าตั้งแต่อายุยังน้อย และเคยเล่นกีฬาซึ่งต่อมาเรียกว่าโปโล แม้จะพบเอกสารหลักฐานเกี่ยวกับกีฬาโปโลในอาณาจักรเปอร์เซีย แต่เกมสมัยใหม่ที่มีกฎเกณฑ์และกติกาข้อบังคับ กลับถูกพัฒนาที่อินเดียในช่วงที่อยู่ใต้การปกครองของจักรวรรดิอังกฤษ และโปโลคลับแห่งแรกก็ก่อตั้งที่อินเดียในปี 1833 7. วิ่งและกระโดดไกล การวิ่งเป็นกีฬาที่เข้าถึงได้มากที่สุดในโลก เพราะเป็นการแสดงออกทางร่างกายของมนุษย์ที่เป็นสากล ทำให้ไม่น่าแปลกใจเลยที่การวิ่งจะเป็นหนึ่งในกีฬาที่เก่าแก่ที่สุดของโลก องค์กร Oldest Sport บันทึกว่าการวิ่งเป็นกีฬาชนิดเดียวในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งแรกที่จัดขึ้นที่กรุงเอเธนในปี 776 ก่อนคริสต์ศักราช จากนั้นการวิ่งถูกขยายเป็นกรีฑาหลายสาขาประเภทในกีฬาโอลิมปิก โดยมีข้อกำหนดที่แตกต่างกันเล็กน้อย เช่น วิ่งมาราธอน วิ่งเร็วหรือสปรินต์ วิ่งกระโดดไกล และวิ่งกระโดดข้ามรั้วเป็นต้น 6. ฮอกกี้ เว็บไซต์ totalsportech.com อธิบายว่านักโบราณคดีพบภาพวาดในยุคกรีกโบราณ ที่แสดงถึงการเล่นเกมที่มองแล้วค่อนข้างคล้ายกับกีฬาฮอกกี้ ในภาพวาดมีผู้เล่นกีฬานี้ด้วยเขาสัตว์หรือไม้ที่ปลายโค้งงอ และมีลูกบอลที่ทุกคนในเกมต้องจับตาดูให้ดี อย่างไรก็ตามกฎฮอกกี้สมัยใหม่ถูกคิดค้นขึ้นโดยสโมสรคริกเก็ตมิดเดิลเซ็กซ์ในอังกฤษในศตวรรษที่ 19 และได้แพร่กระจายไปยังอาณานิคมของอังกฤษทั้งออสเตรเลีย แอฟริกา และทวีปอื่นๆ ก่อนจะมีการตั้งสหพันธ์ฮอกกี้นานาชาติ แล้วรวมฮอกกี้เป็นกีฬาสำหรับแข่งในโอลิมปิกปี 1908 5. ยิมนาสติก ยิมนาสติกมีต้นกำเนิดมาจากยุคกรีกโบราณ และในช่วงเริ่มต้นยิมนาสติกเป็นชุดท่าวิธีการฝึกอบรมที่ใช้สำหรับการฝึกทหาร แต่ในฐานะที่เป็นกีฬาประวัติของยิมนาสติกกลับไม่เป็นที่รู้จักมากนักในโลกโบราณ หลักฐานที่วงการยิมนาสติกสมัยใหม่ยึดถือคือช่วงปลายศตวรรษที่ 18 เมื่อนักการศึกษา2คนจากเยอรมันได้พัฒนารูปแบบการออกกำลังกายให้เด็กผู้ชายโดยใช้อุปกรณ์ การริเริ่มนี้ถูกบอกต่อจนกลายเป็นการแข่งขันกีฬาที่แพร่หลายไปทั่วยุโรปและทั่วโลกอย่างรวดเร็ว สหพันธ์ยิมนาสติกสากลก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1891 ต้องใช้เวลา 5 ปีกว่าผู้หญิงจะได้เล่นในปี 1896 4. Hurling ถ้าเปิดพจนานุกรมจะพบว่า Hurling ไม่ได้แปลว่าเหวี่ยงหรือขว้างเท่านั้น แต่ยังหมายถึงกีฬาไอริชที่มองเหมือนฮอกกี้แต่เป็นคนละประเภท กีฬานี้เล่นในไอร์แลนด์มานานกว่า 3,000 ปี ถือเป็นหนึ่งในกีฬาที่เก่าแก่ที่สุดในโลก Hurling เป็นเกมประเภททีมที่เล่นด้วยไม้ที่เรียกว่าเฮอร์เล่และลูกบอล วัตถุประสงค์คือการทำประตูให้เสาประตูฝ่ายตรงข้าม โดยใช้ไม้เท้าเท่านั้น สิ่งที่ทำให้ Hurling ไม่เหมือนกับกีฬาอื่นคือ Hurling มีประวัติที่เป็นเอกสารและเป็นที่นิยมมากในไอร์แลนด์ 3. มวย มวยเป็นกีฬาต่อสู้ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและมีชื่อเสียงในยุคปัจจุบัน หลักฐานทางประวัติศาสตร์มีภาพยืนยันการแลกกำปั้นกันในช่วง 2-3,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช แต่การชกแบบใส่นวมที่มือหรือมีการป้องกันมือบาดเจ็บ เชื่อว่ามีอยู่ตั้งแต่ 900 ถึง 1,500 ปีก่อนคริสต์ศักราช กระทั่งยุคโรมันพบว่าชาวโรมันมีการชกมวยเป็นกีฬา โดยมีสายหนังพันรอบมือ แต่เน้นต่อสู้จนตายมากกว่าที่จะนับจังหวะน็อกหรือนับคะแนนแบบสมัยนี้ สำหรับการชกมวยในรูปกีฬาที่มีกฎกติกาแน่นอนถูกพบหลักฐานครั้งแรกที่อังกฤษ เวลานั้นมีการตั้งชื่อกีฬาว่าการต่อสู้ด้วยมือเปล่าหรือ Bare Knuckle Fighting ในปี 1681 แต่กฎที่กำหนดให้นับ 30 วินาทีและไม่มีการต่อยซ้ำในขณะที่คู่ต่อสู้ล้มลงนั้นพบหลักฐานในปี 1743 อย่างไรก็ตามศตวรรษที่ 17-18 ชกมวยหรือกีฬาประเภทต่อยมวยถูกพิจารณาว่าผิดกฎหมายจนมีการตั้งกฎการแข่งขันแบบแบ่งส่วนน้ำหนักทำให้มวยเริ่มเปิดแข่งในกีฬาโอลิมปิกในปี 1908 และเป็นหนึ่งในกีฬาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก 2. มวยปล้ำ เช่นเดียวกับการวิ่ง มวยปล้ำถือเป็นกีฬาที่เก่าแก่ที่สุดในโลก หลักฐานที่พบคือเศษกระดาษปาปิรัสที่มีอายุหลายพันปีก่อนคริสต์ศักราช ซึ่งมีคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการต่อสู้เป็นข้อความภาษากรีกเขียนไว้ด้วย แน่นอนว่ากีฬามวยปล้ำมีวิวัฒนาการมาตลอดหลายศตวรรษ และมีการเล่นในหลายประเทศจนมีชื่อเรียกที่แตกต่างกัน เช่นซูโม่ของญี่ปุ่น และเวสติ้งของตะวันตก ที่สุดแล้วมวยปล้ำเป็นส่วนหนึ่งของกีฬาโอลิมปิกในฐานะกีฬาชุดแรกช่วงยุค 800 ถึง 1,200 ปีก่อนคริสตกาล ส่วนวงการมวยปล้ำอาชีพถูกเปิดตัวครั้งแรกในปารีส ประเทศฝรั่งเศส ปี 1830 วันนี้มวยปล้ำไม่ได้เป็นเพียงแค่กีฬาโอลิมปิกเท่านั้น แต่ยังเป็นอาชีพที่มีชื่อเสียงและได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในกีฬาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก 1. ว่ายน้ำ มนุษย์ว่ายน้ำมาหลายพันปีแล้ว หลักฐานที่พบชี้ว่าอาจเริ่มตั้งแต่ 6,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช น่าเสียดายที่ไม่ปรากฏประเทศต้นกำเนิดของการว่ายน้ำ ภาพการว่ายน้ำที่เก่าแก่ที่สุดของโลกมาจากทะเลทรายลิเบีย ซึ่งปรากฏที่ถ้ำนักว่ายน้ำหรือ Cave of Swimmer บริเวณที่ราบสูงของทะเลทรายลิเบีย นักโบราณคดีเชื่อว่าภาพวาดก่อนประวัติศาสตร์ในถ้ำแสดงให้เห็นวิธีที่ผู้คนสมัยนั้นใช้ท่ากบหรือท่า doggy paddle ซึ่งคนไทยเรียกว่าท่าลูกหมาตกน้ำ ซึ่งยังมีข้อสงสัยว่าการเคลื่อนไหวเหล่านี้อาจไม่เกี่ยวข้องกับการว่ายน้ำก็ได้ แม้ว่าผู้คนจะว่ายน้ำมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ แต่การว่ายน้ำไม่ได้กลายเป็นกีฬาที่มีการแข่งขันจนถึงช่วงปี 1800 เวลานั้นอังกฤษได้รับการยกย่องว่าเป็นประเทศแรกที่มองการว่ายน้ำเป็นกีฬาเพื่อพักผ่อนหย่อนใจและแข่งขัน โดยสมาคมว่ายน้ำแห่งชาติของอังกฤษได้จัดการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำในช่วงแรกเริ่ม จนได้รับความนิยมในทันที ตามประวัติพบว่าว่ายน้ำปรากฏครั้งแรกในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในปี 1896 ซึ่งเป็นกีฬาสำหรับผู้ชาย